ที่ห้องประชุมโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์มิสวันวิมลครุฑทางคะผู้อำนวยการโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์เป็นประธานพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2562 โดยมีมาสเตอร์กสิดิตครุฑทางคะที่ปรึกษาโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์คณะครูอาจารย์ประจำชั้นแต่ละชั้นเข้าร่วมพิธีไหว้ครูตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ร่วมนำพานดอกไม้ที่นักเรียนร่วมกันประดิษฐ์เข้าพิธีไหว้ครูประจำชั้นในการจัดไหว้ครูปีนี้มีกิจกรรมภายในงานเริ่มตั้งแต่ตัวแทนนักเรียนเด็กหญิงศิรประภาคำพิทูลชั้นม.3 กล่าวสุนทรพจน์เด็กหญิงณัชชาทุนพุทธดมนักเรียนชั้นม.3 กล่าวบทไหว้ครูและเด็กชายพงศธรอุปชัยเป็นตัวแทนนักเรียนนำกล่าวคำปฏิญาณตนทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนได้แสดงออกถึงความกตัญญูต่อครูผู้มีพระคุณที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ตลอดจนอบรมสั่งสอนคุณธรรมจริยธรรมปลูกฝังค่านิยมที่ดีงามแก่ศิษย์และได้ขอขมาในสิ่งที่เคยได้ล่วงเกินต่อครูจากนั้นคณะครูได้ร่วมกันนำพานดอกไม้ธูปเทียนกราบผู้อำนวยการโรงเรียนตามด้วยประธานนักเรียนและตัวแทนนักเรียนชายหญิงของแต่ละชั้นร่วมนำพานไหว้ครูประจำชั้นที่นักเรียนทุกห้องเรียนได้บรรจงสร้างสรรค์พานไหว้ครูที่มีความคิดสร้างสรรค์และความสวยงามจากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่นที่ย่อยสลายได้รวมทั้งยังคงวัฒนธรรมและองค์ประกอบของดอกเข็มดอกมะเขือหญ้าแพรกและข้าวตอกไว้ครบถ้วนจากนั้นมิสวันวิมลครุฑทางคะผู้อำนวยการโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์ได้เจิมหนังสือเพื่อความเป็นสิริมงคลของการเริ่มปีการศึกษาใหม่และได้ให้โอวาทแก่นักเรียนรวมทั้งครูให้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของตนเองให้สุดความสามารถและได้มอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนที่ชนะเลิศอันดับ 1 2 3 ในการประกวดพานไหว้ครูก่อนที่จะร่วมกันร้องเพลงพระคุณที่ 3 และต่อด้วยเพลงฉันรักคุณครูก่อนจะเสร็จสิ้นพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2562